อ่านี่ก็จะเป็นกิจกรรมนะคะ หลังจากอ่า ขายผลไม้เสร็จนะคะ
โอ้อันนี้เด็กประถมนะครับแต่รองเท้าเท่มาก
เป็นกิจกรรม ของบรรดาควานช้างนะคะ โอ้ยท้องแข็งเบิดแล้วพี่น้อง ข่อยหัวบ่ขึ้นแล้ว
เดียวสิ โอ้ ดูไปไหนวะเดียว ไปไหนแล้วคน
บอกว่าเก็บกล้วยให้ดีๆนะ
อันนี้ควายอะไรครับ
โอ้ดูนะคะ แต่ละท่านนะคะ
ควายที่นั่งอูนะครับ เออ นี่ควายอะไรครับ
อันนี้ก็จะเป็นพ่ออู๊ดนะคะ พ่ออุ้มบุญนะคะ แล้วก็ควานเจียวนะคะ ควานจ่อย คุณตาสมพรนะคะ แล้วก็พ่อของพายบุญช
อันนีู้เกิดก็มีครับผม
แล้วก็ อ่า
ไอ้รองเท้าแก้วโอ้โห
พ่อควานวอยนะคะ พ่อของทองเพชรนะคะ
แก้ว
ควานเบียร์ ควานจุนนะคะ แล้วก็ควานอ้นนะคะ
อันนี้แดงนะ
พ่อของเลิศรักนะคะ แล้วก็ควานหัวนะคะ
ควายควายอะไรครับนี่โอ้นาโนหันหลังให้แล้วดูเรื่องบอแมนเราดิอันนี้จากไหนครับนี่
มันบัวครับผม
บ้านน้องบัว
เบอร์เบอร์สี่นะครับเบอร์สี่
เบอร์สี่เบอร์สี่
อย่าลืมเบอร์เบอร์สี่นะครับ
ไม่คิดนะคะว่าควานจ่อยจะกล้าลงทุนขนาดนี้นะคะ เพื่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ
รองเท้าใครนี่
เจ้ารองเท้าสมัยเลย
เอาเฮ้ย เฮ้ยแปลกเอาจากผมนี่เอง ถามหาอยู่ อันนี้ควานเลยครับควานทองเพชร
ครับผม
โอ้โหตายแล้วแม่สองอัน
และสอง
กันโควิด
กันโควิด กันน้ำตกครับ
มาในอ่า ทีม ป้องกันโควิดนะคะ
สโลแกนสโลแกนอะไรเด็กอนุบาลเลี้ยงช้าง
คุณสิงห์บอกเด็กอนุบาลเลี้ยงช้างนะคะ สังเกตดูที่รองเท้านะคะ
ไปเรียน
พร้อมที่จะไปโรงเรียนตลอดเวลานะคะ
ด้า มีมีมัดเอวหน่อยๆนะแต่ว่าไม่ไม่โชว์เอวนะผม โอ้โหเสื้อลายดอกไม้ ควานคุณชูหมวกสวยนะเท่าไหร่ขนาดที่ไหน
ร้อยสิบบาท
ร้อยสิบบาท
ประมาณเจ็ดร้อยสี่
คุยแพง สั่งจากไหน
แอฟริกาครับ
อ่าอันนี้มาจากวงไหนเนาะในคุณตาสมพรนี่
หมวก
ใส่ข้างในขาสั้นระยางเดี๋ยวกล้วยจะออกนะ
ครับยาวเลยครับ
ใส่แล้วยังคุณจุน ใส่ขาสั้นระยาง
รองเท้าคีบ เรามาดูคนนี้ครับเห็นแค่ขาเรารู้แล้วเขาคือใคร ไม่รู้นะครับ เอ่อ กระโปรงสีเดียวกันปาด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 กี่ทีซีครับนี่ กี่ทีครับ
ไม่ได้วัดมา
ไม่ได้วัดมา เฮ้ย วัดเกลียว จะวัดสิ
มันเกี่ยว
ใหญ่มากซิลิโคนแข็งมากเลยขาวมากเลย
เสริมหน้าอกมานะคะ จากหมอไหนไม่รู้นะคะ รู้แต่ว่าหมอมันแก้วนะคะ
มีง้อด้วยนะครับแต่นี้แหม ใส่สายเดียว
มีทั้ง
สายเดียวเชือกเปียง
มันแก้วมีทั้งกล้วยนะคะ
ควานปองแปมแหม วิ่งอันนี้อะไร เฮ้ยไอ้หนุ่มผมทอง ฟ้าตกมาสีฟ้า สร้อยรวย
โอ้ดูนะคะ แต่ละทนแต่ละท่านนะคะแม่คะ
สร้อยโสภาโอ้โหแค่แค่สร้อยประมาณก็กินขาดแล้วครับแหม แล้วก็อันนี้นะครับ กางเกงสี กางเกงสีอะไรนะเขียวเขียวเขียว
เขาไว้เก็บกล้วยด้วยนะ
บัวบาน
เต็งหนึ่งกับเต็ง
เฮ้ยลืมลืมคนนี้
เต็งหนึ่งกับเต็งสองนะครับ
โอ้โหดูนะคะพ่ออุ้มบุญ
เก็บหลัง
พ่อใหญ่อูดโอ้ อุ้มบุญถอยหลัง
บอกรู้คือใคร
อุ้มบุญงง
กระโปรงอะไรทำนมอะไรนี่ ไม่มีครับ เสื้อในสีเขียว กระโปรงนี่สดิ้งมาก ไอ้อุ่นแต่ขอท่าท่าดีนะ ขอท่าดีเออเอาลองลองลองมันมันมันขาลูกขามัน
โอ้
ขา
โอ้
เอา
โอ้ยข่อยหัวบ่ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย
ตัดสินชุดคุณว่าไง ดูแล้ว
แม่ เอฟ ซี สิ
เอาแม่ เอฟ ซี ดูแล้ว
ยืน
แม่ เอฟ ซี ให้ใคร
ดูนะคะแต่ละท่านลงทุนมากๆเลยนะคะ
ชิดชิดชิดกว่านี้ชิดกว่านี้
นี้ให้ใคร ให้ใครอ่ะ
ตอนนี้เรา
ให้เวลาโหวต ห้าวินาทีให้ใครอ่าผมจะอ่านระระสายตา ให้ใคร
ไม่รู้ว่าเดินไปหาช้างของตัวเองนะคะ ช้างจะยังจำได้หรือเปล่านะคะแม่แม่คะ
ให้ใครครับให้ใคร
ควานอุ๊ด อันดับสองควานเดียวอันดับสามคือ
ให้ใคร ให้ใคร
ควานแปม
ให้ใคร
น้องบุญชู
ให้ใครตัวเต็ง
โอ้โหดูควานเจียวนะคะโพส
ใจ
สวยเลยนะคะ
นาโนครับ แล้วก็ ควานอ้นควานท็อป
ให้ใคร
ใครชนะครับใครชนะ
เอ้าได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วคร่าวๆได้แล้ว
รู้แล้วใคร
รู้แล้วครับอ่านในเม้นต์นี่โดยจากสายตาแล้ว
พ่อใหญ่อู
พ่อใหญ่อูครับผม
โอ้
โอ้ผู้ใดเถียงวะมีคนเถียงไหม เถียงเลย
ดูเสียง
รางวัลเท่าไหร่
สองร้อย
สองร้อยคะแนน
ย่อด้วยย่อด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โหดูนะคะ
แต่ว่า ไม่อุ้ยแกเด็กกว่า ย่อ
ไม่ไม่ขอบคุณค่ะวะ
เอาต่อไปอะไรนะ
เดินแบบ อ่าเดินแบบ อ่าเดินแบบ งานแข่งเดินแบบนะครับวันนี้
ต่อไปก็จะเป็นการเดินแบบนะคะ
เดินแบบด้วยครับ อ่ะควานช้างนะครับไปรวมตัวกันอยู่ด้านนี้เลยนะครับด้านนี้เลยนะครับ
อ่าหลักหลักเกณฑ์นะครับเขาว่าขาไขว้
ขาไขว้อ่า
ตูดบิด
ตูดบิด
อกเชิด
โอ้โห
หน้าเชิดนะครับเออ
สโลแกนนะคะขา ขาไขว้ตูดบิดอกเชิดนะคะ
เอาเอาเอา
โอ้ยกี่เมา
เอาไปคนแรก
มานะครับอ่ะมานะครับมีคุณพี่เปรมจิตนะครับ
อ่า
สนับสนุนมานะครับสกัดละหนึ่งร้อยบาท
โอ้
พ่ออุ๊ดได้เพิ่มไปอีกหนึ่งร้อยบาทอ่า
เอออกเชิดหน้าหน้าเชิดเออมือมือโบกด้วย
หน้าเชิดอกเชิดหน้าเชิด
สองรอบไปกลับ
แล้วก็ไม่ใช่เดินแบบเมาเด้อหามเดินแบบเมาเด้อ
เดินเดินแบบงามๆแบบจริตจริต
เดินแบบงามๆเออ
เอ้า action action ด้วยท่าท่าท่าดินี่อุ่นนี่อุ่นท่านี่ท่านี่ เออเออ ใจอะไรเลยใจอะไรเลย
ดูนะคะ
เอ้า
นี่ก็จะเป็นการเดินแบบนะคะ
หนึ่ง สองได้ได้ ฮึบ
คือคนเดินเหยียบแต่ว่า
สั่งอย่าง
โอ้ยคือคนมาเต็มหา
ดูตูดบินไหม ดูตูดบินไหม ขายาวเรียว
พ่ออูดบอกปวดแอวนะคะ
เอาไปลองไปโชว์มา
คืออยู่โจอี้เด้โจอี้มา
อ่ะตบมือครับตบมือ
วันนี้ยาวไม่ได้ยอดสองล่างนะ
อ่า
ทำหำเลย
เออ เชิดเชิด เออ เช่าไปแล้ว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  เช่าไปแล้ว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 ไอ้เจอมีบวกด้วย
โอ้โห
โอ้โห มีแบบถ้าหน้าใครอยากหมุนตัวโชว์ก็ได้นะครับ นะครับ อันนี้เบอร์สองนะครับอันนี้เบอร์สามใครเชียร์ใครถ้าตอนสุดท้ายแล้วจะให้พิมพ์เลขมา เฮ้ยโอ้โห ลุมด้วยซิลิโคนมันแก้วโอ้โห ผมก็เคยเห็น เอาตั้งท่าไหม เฮ้ย
โอ้ดูนะคะ
เดินเดินถึงหัวตุกมือเด้อ
พ่อควานปอมแปมนะคะ
หนึ่งสองเฮ้ยเฮ้ย
เออระวังตามเล็ก
เฮ้ย เฮ้ยโอ้หน้าเชิด
โอ้ยระเบิดเว้น
ตั้งขาไขว้ดากบิดด้วยดากชัก
โอ้ยดาวกันโอ้ย ไม่คือคนดมกาวด้วย อ้าวบายบายนะจ้า โอ้ยนุ่มมันตั้งตรงเลย
เอา พี่น้องเลย
โอ้ย
ตามเล็ก
แมนเสียเสียนี่ยังไง
เอ้าเอ้าไปอยู่แล้วไปอยู่แล้วโอ้
แมนเสียเสียนี่ยังไง
เบอร์สามโอ้ยมาแล้วตัวเต็งเรา สนามครับผมแหม
เตี้ยใบเตยเตี้ยใบเตย
ขาไขว้ ดางบิดหน่อยอกเชิดหน้าเชิดเฮ้ยไอ้เจ๋อ ไปก็สวย
คิวต่อไปก็จะเป็นพ่อทองเพชรนะคะ
หนึ่งสอง
ทีมเด็กอนุบาลนะคะ
ต่อไปเจ้า
โอ้ดูนะคะ
ไปเลยไปแล้วน้องบ่าว
อย่าไปเล่นจ้างหันไป
เขาเรียกว่าเดินแบบว่า
กล้องสั่นต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าอดขำไม่ไหวจริงๆค่ะ หัวเราะบ่ขึ้นค่ะพี่น้อง
ตายแล้ว
เอาเดินแบบก็ไปเต้น
โหเดินแบบสไตล์
เดินมาเดินมาเดินมาโอ้ผมชอบเลยรองเท้าลูกเสือเดินแบบ เดินจะสวยนะพ่อ
เรียกสี่ครับมานะครับต่อไปครับ มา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 ครับหัวหน้าวงครับหัวหน้าวง
อ่าหัวหน้าหัวมาแล้ว
โอ้โหนึกว่าทหารเดินแบบ
นึกว่าทหารเดินแบบทหารเดินแบบ
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ย
อย่าไปใกล้ช้างอย่างเด็กนะ หนึ่งสองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาพอละขาไขว้ขาไขว้ดากบิดด้วยนะ
เออดูนะคะ
อาชีพจะล้มจะล้มแหมแล้วเดินเซ
มีเซมีเซนะคะ
เรียนการทรงตัวไป โอ้จูบีแม่
ต้องจูบต้องจูบ
ผมกูไปมาเลย
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
ตัวเต็งตัวเต็ง
พี่น้องเอ้ยข่อยหัวบ่ขึ้น
เราต้องพิจารณาจากท่าเดินแล้วอะไรต่างๆ
ครบเลยครบเลยครับดิ
เหมือนนางงาม
คำถามนี่ครบเลยดิ
เออ ขอบคุณสำหรับคำถาม
ต่อไปครับผม ต่อไปครับควานสมพรควานสมพรครับผม
เราจากพิจารณาจาก
กระเป๋ากระเป๋า
จากการเดิน
ตาสมพรโอ้ย มีกระเป๋าแบรนด์เนม
มากครับมากเลยครับ
ตาสมพรเหมือนมากเลย
บัวบัวนะแม่ภาพชัดไหมครับ จะบินแล้วครับ จะบินแล้ว เอาเอาเอา
เหมือนมากเหมือนมากเลย
กล้วยเรา
กล้วย ระบบมัด
โอ้ยมียายแหลมด้วยนี่ค่ะ นี่พักกินกล้วยพร้อมค่ะ
ต่อมาลูกชายลูกชายพ่อเดินแล้วต่อไปก็ลูกชาย
กูก่อนบอล โอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้
นี่เบอร์อะไร
ควานจุนนะคะ ควานจุนนะคะ
เอา อกเชิด ดากบิด
หนักนี่จะได้อกถึง
เดี๋ยวฝั่งนี้ถึงชัด อกเชิดดากบิด อกเชิดดากบิดขาไขว้ มือเท้าเอ้ยมือโบกมือด้วย เออ หน้าหน้าด้วยมองผู้ชมมองผู้ชม
หน้าเชิดหน้าเชิดหน้าเชิด
เออเดินได้เฮ้ยถึงแล้วมึงเฮ้ย โอ้ลงลงลง เฮ้ยโอ้
โอ้ตามมาตามตามมา มีระแวงช้างด้วยนะคะมีระแวงช้างด้วย
สามรอบสามรอบเลยผมก็สามรอบ
โอ้ยอย่ามาตาม
หมุนหมุน เอ้า เอาลง
โอ้โหดูท่าเดินนะคะ
โอ้ อันนี้
มีถอนสายบัวด้วย
เอาละครับตัวเต็งครับ ตัวเต็งตัวเต็ง
มาแล้ว อันนี้กล้ามเต็มเลยนะคะ
ถอดจะดีไหม บอกเข้ามาบัวบานเลย โอเค
โอ้มึงแกเล่นโชว์กูเลยบอก โอ้
เอา ขาขาขาไขว้ยังเออขาไขว้ ทำไมขาไขว้ ดากบิดหน่อยเวลาเขาเดินอ่ะเออ ออกเชิดฮึบนี่ตา
เฮ้ยก็
มองมาฝั่งนี้มองมาฝั่งท่านผู้ชมเอาโบกมือหน่อยอาจึงแช่แหวบแช่แหวบแช่แหวบโอ้ยเราดูจากการเดินแช่แหวบโอ้ยเฮ้ย
แล้ว
เฮ้ย
เนี่ย
มีเต้นนะพี่น้อง
แช่แหวบมันได้เหรอมันได้เหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะได้
จริตจะก้านมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ
เบอร์แปดเบอร์แปดเอา เอากันดาบเกาดาบกันพี่น้องกัน เฮ้ย
โอ้ย
เอา ขาไขว้ ขาไขว้เฮ้ยโอ้โหไขว้ผีเนาะ ขาไขว้ดักบิดแป๊บนึงแป๊บนึงขาไขว้ดักบิด เชิดโอ้โหเอวลั่นปัดเลยพี่น้อง ขาไขว้ดักบิด ออกเชิดหน้าเชิดหันมาฝั่งนี้เอาเดินหนึ่ง สอง
โอ้ย
สาม สี่ โอ้โหตัดตัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดินเดิน ขวา
ตัดกันดีดี
เอา ส่งจุ๊บนะครับแม่ใจจะวายชึบชึบอึบชึบชึบสวัสดีครับ เสียงสิเบิร์ดเอาตบมือให้ตัวเองหน่อย เอามาเรียงมาเรียงกันใครจะได้ครับสามร้อยนี้ มีแม่มา มี